เฮ้ย เอาไวเลยเหรอน้อง ไอ้นี่มันเอาไวเลยว่ะ มันมาไวเอาไวเลยเออเอาไปก่อนสองล้านร้อย คือมันรู้อะจังหวะมันได้อยู่แล้วอะคนนี้มันตีช่ำ ไปครับ นี่ ช่างแม่งเหลือไว้ทำถอนตีแม่งให้หมด <laughs> เอาเรียบร้อยนี่ไงนี่ไงตอนแรกกูก็ว่าจะห้ามมึงแต่ตอนนี้มึงมึงไปอีกแล้วอะดิ สดใสว่ะคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยรู้ยังรู้ยังรู้ยังเฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้าอะไรอะไรอะไรเอ้าอะไรก็ Sunsu เขามี product ออกใหม่เป็นหมึกกรุบเส้นบุกหมาล่าไขมันต่ำถูกปากคนไทยฉีกแล้วสูดดูดได้ทุกที่ไม่ว่าที่ไหนจะกินเป็นเดียวๆกินแบบท็อปปิ้งหรือกินกับอะไรก็อร่อยจะรอช้าอยู่ใหญ่จัดไปสิครับ Sunsu หมึกกรุบเลยครับผม หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านท่าน ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นอย่าลืมไปหาจัดกันนะครับดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าสำหรับคนที่มองหาร้านเติมเกมเติมเงินเติมผ่านบัตรหรือเติมแบบอัตโนมัติเขาก็มีแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับสะดวกปลอดภัยให้บริการมาหลายปีสนใจโปรไหนทักไปได้เลยที่ ซี จี ซี Thailand ครับผม ไปละไปเติมก่อนเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAKLAS ไลฟ์นะครับผมและวันนี้เราก็อยู่ในเกมคาโบคาโบ Cabal Infinite Combo นะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะเปื่อยๆเรื่อยๆกันหน่อยเนาะไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะครับก็คอนเทนต์ที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็น่าจะเป็นการสุ่มหากำไรเจาะนะครับผมซึ่งกำไรซีนตัวนี้เนี่ยจะมี rate อยู่ที่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับวันนี้เราเอางบมาทั้งหมดมาถลุงหนึ่งล้านเพชรนะครับหรือว่า หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองเนาะก็จะมีกำไรนะครับถ้าเป็นผู้เล่นที่เล่นเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเขาเอาไว้ใช้สุ่มอันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เนาะเราเตรียมมาทั้งหมดอ่าตรงนี้ประมาณ สี่แสนนะ สาม แปดห้า ประมาณ สามแปดห้า เวลาเขาจะสุ่มหากันเนี่ยเขาจะหา orb ข้างในครับผมซึ่ง orb ที่ใช้งานได้เนี่ยก็คือ orb เจาะนั่นเองนะครับ อ่าอันดับแรกก็คือเราต้องหา orb เจาะนั่นก็คือเพเนห้าสิบลองจากนั้นก็จะมาดู orb รองกับ orb top ตรงนี้นะครับผมพูดง่ายๆว่าถ้าเราจะออกเจาะสองอันคือกำไรนะครับผมเราจะสามารถเอาเงินกลับมาได้แต่ถ้าเราได้ top orb ด้วยนั่นก็คือจะคุ้มนะครับผมจะเป็นการเปิดที่คุ้มโอเคอันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองนั่นก็คือนะครับหิน orb ตัวนี้นะครับชื่อว่าหิน อี เอ็กซ์ นะครับ Extreme Core ตัวนี้ผมเตรียมมาหกเม็ดนะครับซึ่งซื้อจากในตลาดมาราคา หกหมื่นสามพัน แล้วก็มากดดูเปี้ยนี่กด Extreme Core โบ้งเข้าไปทำเองก็ได้นะครับแต่ผมลองทำเองดูแล้วแม่งขาดทุนเนี่ยอ่าที่เหลือก็จะเป็นเอ่อก้อนหินกับดาบที่ผมเตรียมมาเพื่อที่จะทำการตีนะครับผมเรียกว่าตีล่อไหมก็ไม่หรอกก็คงยาวมาตีเล่นๆนั่นแหละนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วสำหรับคลิปวิดีโอเนื้อหานี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยแล้วก็ไปลุยกันเลยครับเอาละครับผมและสำหรับพี่ๆนะครับที่ดูอยู่ในตอนนี้นะครับสามารถที่จะถามอะไรก็ได้นะครับอยากถามเดี๋ยวเราตอบให้นะครับผมใต้คอมเมนต์นี้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะมาสุ่มแจกของรางวัลให้ทุกๆคนที่แวะมาถามด้วยนะครับรับรองว่าได้รับกันแน่ๆเลยนะครับอ่ะมาตีบวกกันแบบชิวๆก่อนละกัน กูว่านะกูเสี่ยวเจ๊งชิบหายเลยว่ะไปครับผม ขออนุญาต พันเม็ดอย่างละคู่ ชิวๆ เฮ้ย เอาไวเลยเหรอน้อง ไอ้นี่มันเอาไวเลยว่ะ มันมาไวเอาไวเลยเออ เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันมาไวเอาไวจริงๆว่ะ เฮ้ยงานไวงานวอ งานไวงานวองานซ้องานเซ้งว่ะไม่พูดจาพารวยเลยเหรอวะใจเย็น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงรีบจังอะ ไอ้เหี้ยมันพูดจาพูดจงไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเหรอ งานรีบเฉย ไม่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 เราจะไม่ขึ้น เพราะเรารู้อยู่ว่าไอเนี้ยคือมันไหล เห็นปะคือไอเนี้ยมันคือเพชฌฆาตครับเราต้องตีทิ้งแต้มเนี่ยมันคือแต้มเพชฌฆาตใครก็รู้ มือใหม่อะมักจะไม่รู้ แต่มือเก่าอย่างเรารู้อยู่ละนี่ อะไรมึงบ้าวะนี่ สบาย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 ไม่ต้องตื่นเต้นครับอยู่ในการ control สองพัน เมตรจากการฟาร์มเย็กมา อยู่ในการ control ของเราอยู่แล้ว อ้าวไอ้นี่มันเริ่มเล่นลิ้นฟินสเฟิร์น สิบสองรอไปโอ้ เจ็ดสิบเก้าแตกก็เฮียละ ข้ามโซน สิบเอ็ดสบายสบายข้ามโซน ชัดเลย ดูอีกก็แปลกอีกเหลือเจ็ดร้อยเมตรละเราจะตีแค่ สองพัน นะเราจะไม่ตีมากกว่านี้นะ เราจะตีแค่ สองพัน ข้ามโซน เฮ้ย คุยเจริญญาติโยมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ป่ะสิบสาม คิวอะ ข้ามโซน จัดให้ จัดให้ใจหัด บวกสองสยองขวัญ นี่ไง นี่ไง ไรฟุกมันมาแล้วเด้ สิบเอ็ด สวย อืม จังหวะมันได้อะดิแรงดันมันพุ่ง กุ้งไข่เจียว ก๋วยเตี๋ยวมะแตง เฮ้ยแสดงแสยานุภาพแล้วว่ะ ก็ต้องไปแล้วล่ะช็อตนี้ อ๋อ สิบสองคืนมาก่อนอ๋อ สบายสบายว่ะ สบายสบายว่ะ ปัดเป่า ปัดเป่า เฮ้ยยังอยู่ในงบยังอยู่ในงบยังห้าร้อยเมตรอยู่ครับ เอาละ ทีไป เวอร์ เฮ้ยเดี๋ยวจะเริ่มรับเงินแล้วนะน้องๆนี่ จะเริ่มรับเงินแล้วนะพี่ฟุกจะขึ้นเงินแล้วนะ แล้วมันไปก่อนเลยขึ้นเงินก่อนเลยใครไม่ขึ้นพี่ฟุกขึ้นเงินก่อนละละกัน โอ้มันเก็บไม่ได้อะเด เอาไปก่อนสองล้านร้อย คือมันรู้อะจังหวะมันได้อยู่แล้วอะคนนี้มันตีช่ำ ไปครับ นี่ กาลากินีกูตาตีหมดอะเอ้ยเหลือสามร้อยเมตรแล้วเว้ย เชี่ยโคตรไว แย่ละเหลือสามร้อยเมตรแล้วดิ ตีไม่ทันมันเลยอะ มาละ มาละแม่จู โอเค เชี่ยมาอีกแล้ววะ เฮ้ย เป็นเล่น แสดงสายอนุภาพสักทีวะ ไปสิบสาม จะรับเงินอีกแล้วเหรอ ชัดเลยวะตรงนี้ เจ็ดสิบสอง เฮ้ยมันก็แอบเสียวอยู่นะไป วิ่ง สิบสี่มารออยู่แล้ว เป้งเช็ดเป็ด สิบสี่ไปลูกพ่อ เป้งอุ้ย เอามาก่อนสองเอามาก่อนห้าหมื่นเพชร งี้ สบายสบายสบุยสบุยสะเบินสะเพลินสะพึง ยังอยู่ในงบยังอยู่ในงบ ยังอยู่ในงบยังอยู่ในงบน้องๆใจเย็นใจเย็นยังอยู่ในงบพี่ๆใจเย็นๆทุกอย่างอยู่ในการ control ไม่เกินงบแน่นอนจันฟุกตั้งงบไปแล้วดิ ไม่มีเกินงงงบ ไม่มีเกิน แล้วมันตี scope เข้ามาแล้วอะดิ และเด็กคนนี้มันตี scope เข้ามา เล่มต่อไปรอแล้วอะดิตอนนี้เล่มต่อไปมารอแล้วอะดิ ก็คงจะต้องสิบสามเฮ้ยคุย ไปปัดเป่าก่อน เข้าใจว่ารีบปัดเป่าแต่ว่าเออสัมผัสได้นะถึงแต้มปีศาจ โอ้โห เจ้าช่วย ต่อเนื่องตึงหน่อ โอ้โห ก็กูบอกแล้วว่ามันแต้มปีศาจ แย่ละ หมดแล้ว fuck แล้วผมไปต่อ โอ้ย ติดไหมวะดูไม่ทัน ติดติดติด ติดติดเย็ดติดติด มือวางอันดับหนึ่งว่ะ มาแล้ววะดิ ไอ้ฟุกมันเริ่มเก็บดอกเก็บเบี้ยแล้ววะดิตอนเนี้ย เฮ้ย บ้านะ เฮ้ยมันเล่นถอนหมดเลยเออไอ้นี่มันเล่นเอากำไรออกหมดเลยเออตายโหงแล้วเด้แบบนี้ รวยเกิน มาแล้ววะ ได้ได้ได้อีกเล่มได้อีกเล่ม คิดว่านะ คิดว่าน่าจะมาอีกเล่มไม่ต้องคิดมาแน่แม่จู้ ยังไงก็มา แม่งว่านี่แต้มผีดิบแล้ว ไม่ไม่อันนี้เรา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 มั่นใจแล้วจะเอาบวกเจ็ดไปขายสองอัน ไม่เจ้าไม่เจ้าไม่เจ้าอันนี้เราไม่เจ้าเราสบายสบายเราสบายสบาย สามแสนอันเนี้ยอาจจะเจ้า เออ ไม่เจ้าไม่เจ้าไม่เจ้าอันนี้ไม่อันนี้มันของมันของปัดเป่าอยู่แล้ว อันนี้มันของปัดเป่าอยู่แล้วรอบยังไม่ตัดรอบไม่ตัดสามอันเนี้ยตัดแน่แต่ขอปั้นแป๊บเดี๋ยวขอดูก่อน โอ้โหขาวเหลือน้อยเกินว่ะถอนขาวอีกสักนิดแม่งมันจะมันจะมันจะไปกันใหญ่แล้ววะเดเราจะถอนออกมาหมดแล้ววะเดเนี่ย ถอนขาวอีกสักนิดนึง ช่างแม่งเหลือไว้ทำถอนตีแม่งให้หมด <laughs> เอาเรียบร้อยนี่ไงนี่ไงตอนแรกกูก็ว่าจะห้ามมึงแต่ตอนนี้มึงมึงไปอีกแล้วอะดิ เตื้องหน่อดิ เตื้องหล่อแล้วมาต่อเนื่องดิ เตื้องหน่ออีกแล้วดิ โอ้โหชัดเลย ห้าสิบมาแบบนี้ ห้าสิบสองนี่งอ เชี่ยไอ้พวกนี้แม่งเสียวหลังมากเลยวะ เสียวมากเลยวะ ตัวล่อต่อรั่วปะล่ะตัวล่อต่อรั่วปะล่ะ ตัวล่อต่อรั่วดิ เฮ้ยได้ยินเสียงโปลิงว่ะพวกมึงได้ยินปะหรือว่ากูเริ่มแล้ววะ มึงได้ยินเสียงแบบโปลิงเดินบนน้ำมาบลุบบลุบบลุบอะ ผมได้ยินเสียงโปลิงว่ะ หรือว่าใช่แล้ววะกูเตื้องหน่อแล้วแบบนี้ เฮ้ยกูเตื้องหน่อแล้วเนี่ยเฮ้ยมีใครได้ยินเสียงโปลิงบ้างปะ เฮ้ยไอ้เหี้ยแปลก ผมแม่งว่าผมน่าจะเริ่มละ อาการแม่งเริ่มออกละตอนนี้ เอาจริงนะจะขึ้นเงินละ เออ ผมได้ยินเสียงโปลิง ดึงดึงดึงแบบเนี้ย อุ้ย เพชรฆาตมาแล้วนะเพชรฆาตมาแล้วนะ เพชรฆาตป้าจะเคี้ยวนะป้าจะเคี้ยวกระเจียวล่อนะ กระเจียวโผล่โกกระเจียวนะ แล้วผมมาดิ เพชรฆาต บอกแล้วว่าผมมาแล้วนะ ผมมาแล้วนะเพชรฆาตมาแล้วนะน้อง ถ้าไม่อยากโดนต้องหลบแล้วนะตอนเนี้ยพลังผมมานะ สัมผัสได้นะผมสัมผัสได้นะ เพชรฆาตปาดเปียวมาหาแล้วนะน้อง ต้องหลบนะ ใครใจไม่ถึงต้องหลบแล้วนะ เพชรเกียวเสียวเตี้ยวมาแล้วนะ ต้องหลบแล้วนะเพชรเกียวเสียวเตี้ยวมารับเงินแล้วนะครับ มาแล้วนะเพชรเกียวเสียวเตี้ยวมาแล้วนะ สิบสี่ไป เพชรเกียวเสียวเตี้ยวมาแล้วนะ ใครไม่ไหวต้องถอยนะ เบิกก่อนเลย งี้ เพชรเกียวเสียวเตี้ยวมาแล้วนะกูบอกก่อน ใครไม่หลบนี่ระวังนะชนหมดนะพี่ฟุกชนหมดแล้วนะตอนนี้ อาจจะเห็นพี่ฟุกมันกดทำไมวะมันเป็นสูตรนะน้องๆไม่ต้องตกใจ สิ่งที่พี่มอบให้ของดีทั้งนั้นแหละ ดูแล้วจำนำไปใช้ เพชรจะเกียวมาแล้วนะ เพชรจะเกียวเพชรจะเย็ดนะ เพชรจะเยียวเพชรจะเยียวมาแล้วเพชรจะเยียว เพชรจะเยียวมาละช็อตนี้ ไหลละไหลละ สวยละสวยละทองสองเล่มมาแน่ อุ้ยหินถึงไหมเนี่ย เฮ้ยกูกำไรบ้างดิ เฮ้ยกูกำไรบ้างดิน้อง เฮ้ยพี่กำไรบ้างดิน้อง เชียร์ ให้พี่กำไรบ้างดิน้อง คือกลัวหินไม่ถึงแค่นั้นแหละเพราะว่าไม่อยากจะเร่งหินฟ้าลงแล้วไง ไอพี่กำไรบ้างดิน้อง ไอ้ฟุกมันมาเก็บตังค์แล้วดิ ไอ้ฟุกมันมาเก็บตังค์แล้ววะดิพี่ ไอ้ฟุกมันมาเก็บตังค์แล้ววะดิพี่ ไป ไป ลบเจ็ดหมื่นไป ลบเจ็ดหมื่นไป ลบอีกเจ็ดหมื่น สามแสนครับอันนี้ไป